ได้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 
เอ๊ะ
ได้ได้
ติด
ได้
นี่ไง
เอ้ย ไข่ไข่ไข่กุ้งไข่ครับนี่สุดยอด สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมนะครับน้าเทิงนะครับทริปนี้ ตกกุ้งครับ กุ้งแม่น้ำครับผมนะว้าว นักตกกุ้งเยอะมาก <laughs> ฝั่งโน้นอีกนะครับอันนี้เฉพาะ หมายนี้นะครับเดี๋ยวมาลองดูนะครับช่วงเย็นๆแบบนี้นะฮะจะมีกุ้งไหมนะครับน้าเทิงก็ จะ ตกเป็นครั้งแรกนะไม่เคยตกนะครับผมนะตกยังไงไม่รู้นะครับยังไงก็แนะนำมาด้วยนะฮะนะ โอเคเดี๋ยวมาติดตามครับ วิธีการของผมก็เนี่ยฮะ ตะกั่วเม็ดขนาดเนี้ย ไม่รู้ ตัวเบ็ดเบอร์นี้จะได้หรือเปล่า นะ เหยื่อวันนี้ก็ไส้เดือนนะครับผมนะหาง่ายมาก คนอื่นเขาใช้อะไรไม่รู้ ผมใช้ไส้เดือนเพราะว่า มันขุด แถวแถวบ้านมันขุดได้ง่าย นะ เห็น ดูในคลิปครับนะ ดูในคลิป หย่อน
หมายนี่จ้องไปเด้อ ขนาดรถจะน้อยจะแน่มาเอากุ้งนี้
เนี่ยครับ
อันหอนี่เหรอเอาแหน่งเกิดนาสวนนี่นี่นาปังทางออกนี่
ประมาณนี้ โอเคท่านผู้ชมตอนนี้ก็หย่อนเหยื่อลงแล้วนะครับตอนนี้ก็ มาลุ้นครับผมนะ มีเวลาประมาณสัก ก่อนค่ำมาครับผมตอนนี้นะใกล้ค่ำครับมาลองดูว่า ตกกุ้งแม่น้ำครั้งแรกนะครับจะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวต้องมาติดตามชมนะครับ โอเคเห็นเขาโพสต์กันนะ ไม่รู้หมายแตกกันหรือยังนะเรามาลองหมายนี้ครับ <laughs> นี่นะเขาก็กำลังมาครับ ตกฝั่งนู้นแต่น้าเทิงตกฝั่งนี้ นะครับเดี๋ยวมาลองดู โอเคครับ เอาแล้วครับผม ได้แล้ว
โอ้ ถึกติดเลยวะ เขาต้องติดแล้วเนาะ
ว้าว กุ้งตัวแรก ว้าว สุดยอด นี่ ท่านผู้ชม รอดครับผมท่านน้าเทิงรอดครับตกกุ้งแม่น้ำโอ้ตัวแรกในชีวิตครับ ตกกุ้งได้ ว้าว เจ็มเลย ต้องถ่ายรูปสักหน่อยไปอวดเพื่อนครับ เดี๋ยวจะหาว่าน้าเทิงโม้ครับต้องเป็นเก็บไว้เป็นหลักฐาน โอ้โห เรียบร้อยครับหนึ่งแต้ม ตัวนี้ตัวไม่ค่อยใหญ่มันหนักๆอ่ะเมื่อกี้อ่ะมัน <laughs> โอ้โห ดึงไม้ขึ้นมาครับผมเนี่ยฮะโอ้โห มันจะตูบเลยฮะตูบแล้วก็ยกขึ้นโอเคนะลองดู มั่วๆนะเนี่ย
นี่เหรอ จอมจะนี่
โอ้ย <laughs> ตายฮะ นักตกกุ้งมืออาชีพมาแล้วครับผม <laughs> ไม่รู้อ่ะ ปลากินหรือกุ้งกินนะฮะเดี๋ยวคนจะกิน <laughs> เนี่ยโอ้โห เดี๋ยวมาลองดู ตู้ไปครั้งหนึ่ง นะ นี่เขาใช้กุ้งฝอยครับผมกุ้งฝอย หัวใจไก่อุ้ยเกือบตก <laughs> เกือบตกเดี๋ยวลองดู
อ๋อนั่นไงนั่นไง
โอ้ โห รอด นี่ เฮ้ย ตัวที่สองครับผมนี่ <laughs> ตัวที่สอง ตัวที่สองตัวที่สอง
ไว้เด้อ
<laughs> นี่ไงนี่ไงสุดยอด กุ้งไม่กินคนกินครับ
นั่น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 
มา เดี๋ยวขอบคุณครับ
ครับผม
นี่ชื่อข่อยพวกโกโก้มันมี ส่งโดยไฟ
เอายกไหม
ลองชั่งดู
โดนแล้ว อยู่
อันนู้
โอ้ คุณผู้ชม ตอนนี้นะครับใกล้มืดแบบนี้นะครับ บรรดานักตกปลานะครับตกกุ้งเพียบเลยนะฮะแสดงว่าตอนกลางคืนเนี่ยกุ้งน่าจะจับดีครับผมนะ แต่เราไม่มีเวลาขนาดนั้นครับเดี๋ยวเราจะต้องไป เดี๋ยวผมต้องพักแล้วครับ <laughs> นี่หลังเลิกงานนะครับผมลองมาเช็คหมายดู เอาละเอาละเอาละ ปลาตอดหรือเปล่า
พอก่อนมันยกกันกัน
เมื่อกี้มีอาการนะครับผมท่านผู้ชม
มันยกกัน อันนู้ แม่นกะมันจะได้นั่น
<laughs> เอาเลยเหรอ ยกได้เลยไหม
แม่นละตั้งละ
โอ้
โอ้ กุ้ง
โดนแล้ว ว้าวเฮ้ยนี่ท่านผู้ชมตัวที่3นี่ครับ โอ้ไม่ได้โม้นะครับ มันครับ
ติดกาติดกาเย
ได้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 
ติดกา
ได้ ได้
ติด
ได้
นี่ไง
เอ้ย ไข่ไข่ไข่กุ้งไข่ครับนี่สุดยอด
นี่เป็นห้องกุ้ง
เอ้ย
นั่นไงนี่ก็กุ้ง
กุ้งละกุ้งไง ด้วยกะ ตัวใหญ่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 
ว้าว โทฟี่โทฟี่ โอเคเดี๋ยว มีโอกาสหน้าเดี๋ยวมาลองใหม่ครับ เจอใหม่ทริปหน้าครับผมถ้ายังไงก็แนะนำน้าเทิงมาได้นะครับผมทริปนี้สวัสดีครับ